สวัสดีครับพบกับผมนะครับมาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษก วัยรุ่นทำกินขวัญใจคนทำมาหากินนะครับทุกวันเวลาเที่ยงตรงมาพบกับรถกระบะไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบเสริมแหนบกระบะอะไรก็ตามนะผมจะลงทุกวันตอนเที่ยงนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครหาอยู่รีบเลยนะครับคันนี้นะครับบอกก่อนขับ4นะคันนี้เป็น Toyota Vigo Double Cab 3.0G ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้เป็นรถปี 2004 นะครับแต่สภาพผมบอกเลยนะสวยๆใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเอาไปใช้งานเอาไปทำงานเอาไปขึ้นเขาล่าสุดผมไปปีล็อกมาโดยทองผาภูมิขึ้นไปนะครับ รถ Toyota Vigo ใช้เป็นรถที่ไว้ขนส่งผู้โดยสารนะนั่งกัน10คนนะครับขึ้นเขาลงเขาสบายคันนี้ยังเอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างและใหม่ขนาดไหนตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
โอเคเรามาเริ่มดูรถคันนี้กันเลยดีกว่าอย่างแรกผมอยากให้ดูห้องเครื่อง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซลนะครับแรงประหยัดนะแต่ไม่ได้ประหยัดถึงขั้นอีโคคาร์นะครับผมแรงม้า163แรงม้านะเอาไปสบายใจหายห่วงแล้วไปขับ4ด้วยกำลังเหลือๆตามมาดูสภาพห้องเครื่องกันดีกว่า เป็นรถเข้าใหม่นะผมรีบรีวิวให้เพื่อนๆดูนะรีบจัดเลยนะครับ สภาพเดิมๆมีฝุ่นผมบอกเลยมีฝุ่นแต่ดูดีๆนะครับไม่มีรอยรั่วซึมคราบน้ำมันใดๆนะคันนี้สมบูรณ์สุดๆนะเพิ่งเข้ามาผมเอามารีวิวให้ดูเลยเรามาดูนะครับเพจนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับตรงนี้นะดูเลยนะครับนี่สติกเกอร์ QR code ยังอยู่เลยแต่ว่า ก็เสื่อมตามกาลเวลานะครับผมโอเคนะสภาพโครงสร้างด้านหน้าดูรูกลมๆนะสติกเกอร์นะสติกเกอร์มอกอยู่นะเม็ดอาร์คนะนี่เปิดดูเห็นไหมครับซิลิโคนนะ เดิมๆเนาะซิลิโคนด้านในนะผมเปิดแง้มให้ดูเลยนะโลโก้โตโยต้านะครบๆนะโอเคนะคันหน้าดู ตรงๆนะน็อตไม่เคยแกะนะ ด้านข้างทางซ้ายและขวานะครับสวยๆเลยดูคันหน้าสติกเกอร์ ถึงสติกเกอร์มันจะดูเก่าอ่ะผมพูดตรงๆสติกเกอร์ดูเก่าหน่อยแต่ทำไมครับมันแสดงถึงความเดิมของรถแล้วกันเนาะถูกไหมสติกเกอร์เก่าแปลว่าสติกเกอร์เดิมนะไม่ได้มีการแปะใหม่เข้าไปนะครับเห็นไหมรูกลมรูกลมรูกลม serial คมๆชัดๆนะอยู่ครบไปข้างหน้าเดิมนะนี่ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนี่ลูกค้าไปเบียดมา ลูกค้าไปเบียดมาเดี๋ยวผมเก็บงานให้อันนี้ผมอยากให้เห็นสภาพรถเข้าเลยนะเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับแต่เราเก็บงานให้แน่นอนสบายใจหายห่วงนะตามมาต่อ มาดูกันที่ล้อผมหงายล้อให้ดูเลยนะผมอยากให้เห็นอะไร มาดูใกล้ๆมา ผมอยากให้เห็นสภาพดอกยางเนาะ ว่ามันยังพอเหลืออยู่นะครับดอกยางยังเอาไปใช้ได้อยู่นะผมมาดูนี่ครับยางคันนี้จะเป็นยางขอบ16เนาะนี่นะครับ สียางเป็น 26570R16 เนาะ ก็คันนี้เป็นยางปีอะไรอ่ะ คันนี้เป็นยางปี17เนาะแต่ดูจากสภาพดอกยางที่ผมพาดูเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือยังพอใช้งานได้อยู่เอาไปก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนทันทีนะครับผมโอเคตามมาต่อนะครับ ไฟเลี้ยวนะคันนี้จะมีด้านข้างนะครับแล้วก็ที่กระจกมองข้างนะอันนี้สันนิษฐานนะ ผมคิดว่าโดยปกติแล้วอ่ะรุ่นเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะแต่โดยปกติปีนี้ยังไม่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเนาะอันนี้น่าจะเป็นการไปติดเพิ่มเติมมานะ โอเคนะครับนี่ Hilux นะครับ 3.0 D4D ขับเคลื่อน4ล้อนะเกียร์ออโต้นะคันนี้ได้ไปคุ้มๆนะครับด้านล่างนะครับบันไดเสริมข้างมีมาให้พร้อมนะเป็นสีเงินสลับสีดำนะ โอเคเนาะรถมันสูงเนาะก็คือเอาไปอ่ะ มันขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการเอาไปไต่เอาไปปีนอ่ะ พลังมันเหลือๆมากนะครับรถมันก็เลยสูงพอมันสูงเงี้ยบางทีบางคนขึ้นยากเนาะบันไดข้างช่วยได้นะทำให้เราขึ้นรถง่ายขึ้น นี่ด้ามจับประตูเห็นไหมโครเมียมทั้ง4บานนะนี่มีครอบกันรอยนะ แล้วก็กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมนี่นะ นี่ ใช้งานสมบูรณ์นะกดปกตินะมีติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ด้วยเนาะ นี่ ยิ่งเอาไปใช้ขึ้นเขาลงเขานะอากาศเย็นใช่ไหม เปิดเลยแง้มลงมานะครับให้ลมเข้ารถนะแต่ว่าเห็นไหมมีคิ้วอยู่เนาะเพราะฉะนั้นพวกแบบ เศษฝุ่นต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันก็เข้ามาในรถไม่ได้นะหรือบางทีจอดรถกลางแดดนะก็แง้มกระจกไว้ได้นะแล้วมีคิ้วกันสาดอยู่คนก็ไม่รู้เนาะว่าเราแง้มอยู่เนาะโอเคเปิดดูบานแรกกันดีกว่า โอเคครับดูสภาพแผงข้างก่อน ก็เลอะๆหน่อยนะผม นี่นะครับเพิ่งรถเข้าใหม่เนาะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะสภาพแผงข้างนะครับก็มีคราบมีอะไรนิดนึงนะแต่เราจะเก็บงานให้นะมีลายไม้ด้วยกระจกออโต้หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับนะที่เหลือเป็นกระจกปรับไฟฟ้าเนาะด้านล่างมีที่วางแก้วนะมีวูฟเฟอร์ลำโพงมาข้างบนเป็น tweeter นะครับ ก็ถือว่ายังสวยๆอยู่นะผมว่าโอเคเลยนะครับ พวงมาลัยไม่ได้เป็น multifunction นะกุญแจสตาร์ทนะครับผมเบาะก็ปรับใช้งานง่ายๆนะครับผมแล้วก็นี่นะกระจกมองข้างสองฝั่งนะเป็นปรับไฟฟ้าได้นะครับผมนี่ดูเกียร์ อย่างที่ผมบอกเป็นเกียร์ออโต้แล้วเป็นเกียร์ขับ4เนาะ ดีมากๆนะทนสุดๆรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทน บล็อกเนี้ยโคตรทนผมบอกเลยนี่มาดูเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพสวยๆนะเอาไปใช้ได้เลยเบาะ ไม่มีอะไรไม่ต้องเก็บอะไรแล้วเบาะเอาไปใช้ได้เลยนะมีที่วางแก้วนี่ด้านหน้า Fortuner เขาที่วางแก้วกี่จุดให้ทาย รู้ไหม5นั่ง2คนแต่มีที่วางแก้ว1 2 3 4 5 5จุดนะ กินกันคนละ 2-3 แก้วนะสบายๆเลยนะครับอ่ะไหนๆก็ดูแล้วอ่ะต่อเลยดูโครงสร้างกัน สวยไหมไล่เลย เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆเนาะคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผมเห็นไหมเดิมไหมเดิมจัดเลยนะ เนาะ ตามมาต่อประตูด้านหลัง สภาพแผงข้างด้านหลังล่ะ ก็มีร่องรอยเลอะเนี่ยมาดู มีร่องรอยเลอะนิดหน่อยเนาะแต่เดี๋ยวเราจะสปาทำความสะอาดให้ลูกค้านะสบายใจได้นะครับนี่เป็นลายไม้นะ มีลำโพงวูฟเฟอร์มาให้มาด้วย นี่แล้วก็นี่ปุ่มนี้ถ้าเห็นนะ เวลาใครมีลูกน้อยแล้วเอาลูกน้อยไว้เบาะหลังใช่ไหม ปิดไปเลยจะได้เปิดประตูจากด้านในไม่ได้นะโอเคนะถัดมานะครับ สภาพเบาะหลังสวยๆนะเอาไปใช้ได้เลยอ่ะดูสภาพสวยๆเลยนะ นี่สวยงามสุดๆนะครับดูโครงสร้างก่อน โอ้สวยไหม สวยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะ เดิมๆนะคันนี้นะ เดิมๆนะโอเคนะตามมาต่อ นี่แล้วเราโลโก้ 4x4 เนาะขับเคลื่อน4ล้อด้านหลังก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะเพราะรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของโตโยต้าในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะวิ่งไปทางไหนก็เจอแต่ vigo อ่ะถ้าใครนึกออกนะครับไปทางไหนก็เจอแต่ vigo นะครับเพราะว่าอะไรเครื่องแรงทนคุ้มอะไรถูกเนาะ ด้านล่างมียางอะไหล่ให้มาด้วยนะครับคันนี้ลูกค้ามีการเปลี่ยนโช้คให้มาแล้วนะนี่นะ คันนี้เป็นโช้ค G s u t Shock นะครับโอเคนะก็มีการอัปเกรดโช้คให้มาแล้วเอาไปก็คือเอาไปใช้ได้เลยแหละนะครับแล้วก็ ผมเปิด liner ให้ดู นี่รุ่นย่อยนะตัว G นะ 3.0G โอเคนะครับ สภาพ liner เป็นไงบ้าง ก็มีร่องรอยบ้างใช้คำว่าร่องรอยบ้าง แต่ไม่มีร่องรอยหนักเอางี้ดีกว่า ยังสวยๆอยู่เลยนะ liner นะเอาไปคุ้มๆยังเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆดูโครงสร้างกลมๆเห็นไหมข้างๆกลมเห็นไหมเม็ดอาร์คกลมๆฝั่งนี้ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย ดูไล่เลยเห็นไหม โอเคนะฮะสวยๆเลยนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตามต่อเลยดีกว่า มาดูทางฝั่งนี้กันบ้าง ฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ทางซ้ายมือของตัวรถนะฮะก็เติมดีเซลนะครับผม ถามว่าใช้ได้ถึงไหนเหรอ ผมบอกเลย พูดตรงนะ B20 ก็ยังเติมได้นะครับแต่ตอนนี้มันปรับชื่อน้ำมันมั่วซั่วไปหมดแล้วนะเหลือแค่ B7 ตัวเดียวใช่ไหมเป็น28 บาทเนาะ โอเคนะมา ดูโครงสร้างก่อนเลยเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะ สวยๆเลยเอาไปคุ้มๆนะสภาพแผงข้าง สภาพแผงข้างฝั่งนี้จะเลอะน้อยหน่อยเนาะ มีทิชชู่นะเดี๋ยวเก็บทิ้งให้ไม่ต้องกลัวมีลายไม้มีลำโพงวูฟเฟอร์มาให้สภาพแผงข้างก็ยังสวยๆดูภาพเบาะเข้าไปดูเบาะนะเบาะสวยๆเลยเห็นไหม ได้ไปคุ้มๆเฮ้ยแอบเห็นแป๊บนึง นี่อะไร แอบเห็น book service คันนี้มี book service ให้มาด้วยนะครับ นี่เห็นไหม มี book service ให้มานะ นี่ คุ้มๆนะ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับคันนี้นะ เอาไปทำมาหากินนะ ใช้ได้ยาวๆ เครื่องยนต์รุ่นนี้ผมบอกเลย คุ้มแน่นอนนะครับ อ่ะ มาดูประตูบานสุดท้ายดูแผงข้าง สวยไหม สวยเนาะ สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ เห็นไหมมีลายไม้นะครับ มีลำโพงวูฟเฟอร์ข้างบนมี tweeter ให้มานะ คุ้มๆเลยนะ โอเคอ่ะเราดูสภาพคอนโซลสวยไหม สวยเนาะ คอนโซลยังสวยๆอยู่นะ ข้างบนเป็นเคสด้วยนะ วางของได้ข้างล่างก็มีนะครับ ที่วางของนะครับ แล้วก็การตกแต่งด้วยลายไม้ของเขาก็สวยดีนะครับ มาดูสภาพเบาะ สภาพเบาะก็สวยงามดีนะ เอาไปใช้ได้เลยเนาะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวผม ไปดูฟังก์ชันเพิ่มเติมในรถอีกแป๊บหนึ่งดีกว่า ตามผมมานะครับ ฟังก์ชันเพิ่มเติมภายในนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์คันนี้อยู่ 203,000เนาะ ประมาณ 203,000แล้วรถปี 2004 โอ้ ตกปีละหมื่นกว่าโล ก็ไม่ได้ใช้เยอะหรอก เพราะดูจากสภาพภายในอ่ะ มันรถปี 2004 นะ แต่สภาพถือว่าใช้ได้นะครับ เนาะ ดูสภาพคอนโซลก็รู้แล้วเนี่ย ไม่มีร่องรอย ไม่มีตำหนิอะไรเลย ผมว่าโอเคอะถัดลงมานี่นะครับ คันนี้วิทยุเดิมจากโรงงานยังอยู่นะ รุ่นนี้ก็ เอาจริงนะถามว่าต้องไปเปลี่ยนไหม ไปซื้อตัวบลูทูธอะตัวละ100 กว่าบาทเองนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้แล้วเนาะ แล้วก็เปิด เพลงจากในโทรศัพท์ได้นะ โอเค ช่องแอร์คันนี้ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่เนาะ นี่นะครับ ปรับระดับลมแอร์ ปรับทิศทางแอร์ ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ลงมาข้างล่าง มีปุ่มไล่ฝ้าเนาะ มีช่องชาร์จไฟทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เกียร์ 4 นะครับ ก็คือรุ่นเนี้ย ใช้คำว่าไงดีอะ คุ้มอะกำลังมันเยอะอะนี่เนาะ ไล่มาดูเบรกมือแบบที่เราคุ้นเคยนะ ช่องเก็บของนะครับ นี่นะครับ มีช่องเก็บของให้มานะ สภาพดูดิ ก็ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มๆเลยนะครับข้างบนมี ช่องเก็บแว่นเนาะ มีผ้าเช็ดแว่นอยู่เลยนะครับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้หมดเลยนะ ลูกค้าที่ เอาไปนะไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ถ้าอยากได้จองเข้ามาก่อนได้นะ เรายินดีนะครับ โอเคคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปราคาและโปรโมชั่นให้ฟังดีกว่าครับ ตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมบอกเลยนะครับ เจ้าคันนี้พร้อมที่จะไปช่วยเพื่อนๆทำมาหากินไปสร้างรายได้ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน 10 ล้าน สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมขอย้ำอีกทีครับ เป็นตัว 3.0G เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้เป็นรถปี 2004 นะครับสำหรับราคาผมขายเพียงแค่ 339,000 บาท ขวัญใจมหาชนนะวัยรุ่นกินวัยรุ่นทำมาหากิน เอาไปใช้ทำมาหากินได้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับ ขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% 1 ปี หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% ตลอดอายุสัญญา การรับประกันซื้อรถจากเราไปเรามีประกันให้แน่นอนนะ 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลนั่นเอง พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเอาไปสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ พบกันเวลาเที่ยงทุกวัน พบกับรถกระบะมากมาย กระบะวัยรุ่นทำมาหากิน หากระบะอะไรอยู่ รอดูทุกวันเวลาเที่ยงตรงนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.